ทุกคนอยากมีส่วนร่วมเท่านั้นนะฮะแต่มีส่วนร่วมแล้วต้องมีกลไกในการแก้ไขแก้แก้ไขปัญหา ระบบงบประมาณแบบมีส่วนร่วมก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่ง นะครับที่เอามาใช้ได้ในเกือบจะครบทั้งวงจรของการบริหารท้องถิ่น เพราะท่านจะ ช่วยเขาตัดสินใจว่าจะจัดสรรงบประมาณยังไงได้เนี่ยท่านต้องมีส่วนร่วมในการวางแผนก่อนนะฮะ วางแผนเสร็จท่านต้องมีส่วนร่วมในการลงคะแนนใช่ไหมว่าจะจัดจัดสรรยังไง นะฮะพอจัดสรรไปแล้วเนี่ยท่านอยู่ในพื้นที่เนี่ยท่านก็ช่วยเป็นหูเป็นตาติดตามที่ว่าไอ้ถนนที่ท่านว่าทำอ่ะ รู้อยู่แล้วนี่ผมมีส่วนร่วมในการจัดสรรหมดเงินไปล้านห้า แต่ไงมันก็ยังเป็นกรวดเหมือนเดิมว่ะครับท่านนายกอบต มันค่อนข้างครบวงจรเลยนะฮะ เนี่ยการแค่ระบบงบประมาณแบบมีส่วนร่วมเนี่ยอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างนะครับมันอาจจะมีหลายหลายรูปแบบ จะชี้ให้เห็นได้ว่าการมีส่วนร่วมในระดับท้องถิ่นนี่มันสามารถทำได้ในทางตรง นะครับโดยไม่ต้องผ่านตัวแทนมากนัก นะครับ อันนั้นคือในระดับท้องถิ่นนะครับก็เป็นอะไรที่ผมคิดว่าเราน่าจะผลักดันนะครับ ส่วนในระดับท้องถิ่นเองนั้นก็ต้องสร้างเครื่องไม้เครื่องมือให้ประชาชนเขามีส่วนร่วมได้ง่ายขึ้นด้วย นะครับต้องมีการเปิดเผยข้อมูล เข้าไปเรื่องความโปร่งใสแล้ว นะว่าปีนี้เราจัดเก็บรายได้เท่าไหร่ เราได้เงินสนับสนุนจากส่วนกลางมาเท่าไหร่เรามีเงินแค่ห้าล้านบาท แต่คุณส่งความต้องการมาเนี่ยบวกแล้วสองร้อยล้านยังไม่พอมันเป็นไปไม่ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีข้อมูลให้เขา นะครับข้อมูลเรื่องจัดซื้อจัดจ้าง นะครับต้องกล้าเปิด นะครับท่านจะซื้อจ้างไปบ้างติดบอร์ดเลยก็ได้ นะฮะจะได้รู้กระดาษ เอ สี่ ตอนนี้ซื้อเรียมมาสามร้อยผมไม่รู้ราคานะ แต่ทำไมอบตข้างนู้นเขาซื้อแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเองอะนะฮะอันนี้ก็สร้าง ระบบการตรวจสอบในระดับท้องถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยมันร่วมได้ทั้งเข้าไปร่วมบริหารจัดการตัดสินใจอย่างที่ผมว่าผ่านระบบงบประมาณแบบมีส่วนร่วมหรือช่วยการตรวจสอบ เป็นหูเป็นตา ทำถนนทำไมมันยังไม่เรียบ นะครับปีนี้ซื้ออะไรบ้างเอ้ยไปดูที่ราคาเท่าไหร่โอ้ซื้อทีวีติดห้องประชุม โอ้สามสองนิ้วเท่ากันผมซื้อเจ็ดพันเองอะทำไมอบตซื้อตั้งแปดพันห้า นะฮะ ถ้าให้ข้อมูลเขาเข้าถึงข้อมูลประชาชนก็สามารถช่วยเป็นหูเป็นตาอันนี้ก็เป็นการมีส่วนร่วมที่จับต้องได้ แล้วอย่าลืมว่ามันใกล้ อำนาจ นะครับไปกดออดถามนายกอบตได้เลยเอ้ยพี่ ทำไมพี่ซื้อทีวีแพงจังอะนะคือไม่ต้องคอยไปประท้วงอะไรอะไรที่ไหนไปกดออดถามได้เลย ถ้าทุกคนถามท่านนายกอบตเดินผ่านใครก็เฮ้ยพี่ทำไมทีวีพี่แพงจังวะ เอ้ยน้องทำไมทีวีแพง นะมันก็เป็นกระบวนการตรวจสอบทุกคนมันรู้จักกัน นะฮะ อันนี้ก็เป็นในระดับท้องถิ่นมันสามารถสร้างให้เข้มแข็งได้ นะครับ บทเรียนที่สำคัญก็คือหาฉันทามติได้อย่างไรเพราะมันจะสะท้อนขึ้นไปถึงระดับระดับระดับชาติ นะฮะ ต่อมาขึ้นอีกระดับหนึ่งครับ อีกระดับหนึ่งก็คือระดับจังหวัดกลุ่มจังหวัด นะตอนนี้เราก็มีการวางแผน บริหารจังหวัด ผมจำชื่อทางเป็นทางการไม่ได้แต่ก็คือจังหวัดจะมีแผนยุทธศาสตร์ของเขากลุ่มจังหวัดก็จะมี แล้วก็มีกระบวนการมีส่วนร่วม นะฮะกระบวนการมีส่วนร่วมที่ว่าเนี่ยก็จะมีทั้งประชาชนนะครับตัวแทนประชาชน กับตัวแทนของราชการบริหารส่วนกลางที่ผมบอกว่าบริหารแนวแนวแนวตั้งนะครับ มีกระบวนการคืออะไรคือมีการจัดประชุม นะครับแต่ชาวบ้านหลายคนก็บอกผม เนี่ยเราก็มาเสื้อหม้อห้อมมานั่งอยู่ในห้องประชุมโอ้โหมีไมโครโฟนมีไฟ ท่านผู้ว่านั่งอยู่หัวโต๊ะ ถามว่าจะพูดอะไรได้ไหม นะครับทุกอย่างเป็นทางการไปหมดกราบเรียนท่านประธานที่เคารพกระผมชาวบ้านเขาพูดอย่างไม่เป็นหรอกครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นการมีกระบวนการให้ มีส่วนร่วมเนี่ยท่านต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงด้วย นะครับ ถ้าจัดแค่ประชุมแค่นี้ มันคงไม่ได้ความ สะท้อนความต้องการของเขาหรอกนะครับเพราะฉะนั้นไอ้แผนที่ท่านบอกว่ามีส่วนร่วมแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ อันนี้เป็นที่ผมฟังมานะอาจอาจจะไม่จริงก็ได้ครับท่านท่าน ให้การ ภูมิภาคทุกท่านนะครับอาจจะ รับฟังมาสมบูรณ์แบบแล้วก็ได้ อันนั้นมิติของประชาชนนะครับอีกมิตินึงคือมิติของส่วนราชการกลางนะครับขนส่งจังหวัดอะไรจังหวัดก็แล้วแต่สาธารณสุขจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ถามว่าท่านเข้ามามีส่วนร่วมกับ ระดับจังหวัดภูมิภาคแค่ไหน เพราะอย่าลืมว่ามันมี ความขัดแย้งอยู่นะท่านผู้ว่าท่านอยู่กระทรวงมหาดไทย แต่ท่านอื่นที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยท่านรายงานท่านอธิบดีของท่านที่กรุงเทพ เพราะฉะนั้นใจท่านอยู่ที่กรุงเทพหรือใจท่านอยู่ที่พื้นที่นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นโจทย์ นะฮะช่วยกันคิดครับช่วยกันคิดนะครับอันนี้ยังไม่มีคำตอบเป็นเรื่องที่เรากำลังพยายามหาหาทางออกอยู่ นะแต่อยากจะ ชูประเด็นนะครับให้ฟังแล้วก็เออลองคิดดูเอ๊ะเรา ช่วยอะไรได้บ้าง นะอันนี้คือในระดับ พื้นที่ นะครับว่าทำยังไงจะขับเคลื่อนในระดับพื้นที่ได้ นะครับผมอยู่สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปก็มีผู้ว่าหลายท่านนะท่านก็บ่นๆให้ฟัง ว่ากว่าท่านจะรู้ว่า กรมต่างๆทำอะไรในพื้นที่ท่านปาเข้าไปเดือนที่เจ็ดแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นราชการยังไม่ค่อยมีส่วนร่วมกันเลยฮะ บริหารในแนวนอนเนี่ยเพราะฉะนั้นจะเอาประชาชนมามีส่วนร่วมด้วยเนี่ยมันก็ปฏิบัติได้ค่อนข้างยาก นะครับอีกอย่างประชาชนเขาบางทีเขาก็พูดแบบความต้องการส่วนตัว ทำยังไงท่านผู้ว่าอยากให้ข้าวแพงอ่ะ มันก็ต้องให้ความรู้เขาเหมือนกันว่าการมีส่วนร่วมไม่ได้หมายความว่าคุณพูดไปแล้วคุณต้องได้ นะครับ เพราะฉะนั้นการมีส่วนร่วมคือคุณได้มีโอกาสได้นำเสนอ แต่ท้ายที่สุดเนี่ย นะครับ รัฐบาลก็ต้องตัดสินใจว่าท่านจะทำอย่างไร นะฮะ อีกปัญหาหนึ่งของการมีส่วนร่วมก็คือรัฐบาลอันนี้ขึ้นมาระดับบนแล้วนะฮะ ผมทิ้งปัญหาไว้เต็มเลยตั้งแต่ ระดับท้องถิ่นนะครับมาถึงจังหวัด อันนี้ขึ้นมาถึงระดับบนแล้ว ระดับบนเนี่ยรัฐบาลท่านก็มีนโยบายที่อยากฟังเสียงประชาชน นะครับภาคประชาชนเขาบอกประชุมกับผมเสมอ ผมรู้นะไอ้น้อง ว่าอยากช่วย แต่ก่อนจะทำอะไรอ่ะถามผมนิดนึงได้ไหม นะครับว่าผมอยากได้อะไร ปัญหาที่เกิด คืออย่างอย่างที่บอกครับย้อนกลับมาที่เล่าให้ฟังว่ารัฐบาลกลางรับผิดชอบคนหกสิบห้าล้าน แต่ผมคุยหกสิบห้าล้านคนได้ไหมผมคุยไม่ได้ นะครับผมต้องคุยผ่านผ่านต้องคุยผ่านตัวแทนนะครับหรือ proxy ฝากการเมืองคือคุยผ่านใครฮะคุยผ่านท่านผู้แทน นะครับสสทั้งหลาย เพราะท่านคือ proxy หรือผู้แทนที่ประชาชนท่านคัดเลือกมาแล้ว ถ้าท่านพูดยังไงผมต้องอนุมาน เอาว่านี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องการ ผู้ประกอบการล่ะ ผมคุยกับทุกคนไม่ได้ผมก็ต้องคุยกับสมาคมต่างๆสภาอุดสภาหอ สมาคมธนาคารต่างๆเหล่านี้ คุยไปคุยมาก็โดนตำหนิอีกว่าคุณรับฟังแต่นายทุน ใช่ไหมเพราะฉะนั้น มันก็มีความยากในกระบวนการ นะครับ ท้ายที่สุดเนี่ยพอเรารับฟังมาแล้ว นะฮะ เราจะตัดสินใจยังไงมากกว่า นั่นก็เป็นสิ่งท้าทายพอๆกัน เพราะท่านฟังแล้วแต่ท่านตัดสินใจสวนกับที่เขาให้ความเห็นมา ท่านก็ต้องอธิบายให้สังคมฟังอีกว่าทำไมอ่ะ มีส่วนร่วมแล้วทำไมไม่ทำตาม ข้อข้อเสนอแนะ นะครับแต่ผมก็อยากจะขอย้ำว่าการมีส่วนร่วมมันหมายความว่าให้ความเห็นแล้วท่านจะต้องได้ในสิ่งที่ท่านให้ความเห็นทุกข้อเสมอไป เพราะความเห็นมันมีความเห็นข้างนี้มันก็ต้องมีความเห็นอีกข้างเสมอ นะครับท้ายสุดเนี่ยผู้ตัดสินใจก็ต้องยอมเอาตัวออกหน้า นะครับแล้วก็ ตัดสินใจว่าเราจะเดินทางนี้และก็ต้องรับผิดชอบตามหลักความรับผิดชอบ นะครับ